คลิปนี้นะคะมาชวนฉลองค่ะให้กับถ้วยรางวัลแรกของน้องลิซ่ากันนะคะ ในอัลบั้ม Lalisa ของเธอค่ะ ไปคว้าถ้วยแรกมาครองแล้วนะคะ จากรายการ KBS Music Bank ค่ะ โดยเธอค่ะชนะได้คะแนนนะคะรวมทั้งหมดเนี่ย ห้าพันหกสิบแปด คะแนนค่ะ เย่เย่ได้ถ้วยแรกมาแล้วนะคะ แต่ก็น่าเสียดายนิดนึงเนาะ เพราะว่า First Win แรกค่ะ วาย จี นั้นไม่ได้ส่งเธอไปร่วมรายการนะคะ แต่คิดว่าน้องลิซ่าน่าจะนั่งดูอยู่นะ ถ้าเธอรู้ค่ะ เธอต้องดีใจมากแน่ๆเลยค่ะก็ปรบมือรัวๆนะคะ ฉลองให้กับน้องลิซ่ากันเลยนะคะ ซึ่งเธอค่ะก็จะมีไปโปรโมทนะคะ แสดงโชว์อีกทีเนาะ ก็ในรายการอินกิกาโยนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ ซึ่งเราค่ะก็จะตามนะ เป็นกำลังใจให้กับเธอนะคะ สำหรับถ้วยต่อไปด้วยนะคะ ส่วนภาพภาพนี้ค่ะ ก็เป็นภาพของคุณ Marisa นะคะ เธอน่าจะเป็นคนดังเป็นนักธุรกิจดังในเกาหลีเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าก็เห็นมีภาพถ่ายคู่กันกับคุณธนินเจียรวนนท์นะคะ เจ้าของ ซี พี ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เธอค่ะบอกว่ามีโอกาสนะได้ถ่ายรูปคู่กันกับน้องลิซ่านะ เอ่อ เป็นรูปนะคะที่ถ่ายขึ้นนะ สองวันค่ะ ก่อนที่ลิซ่าค่ะจะปล่อยเดบิวต์โซโล่ออกมาด้วยค่ะ ซึ่งเธอนะคะก็มีการขึ้นแคปชั่นอีกรูปหนึ่งด้วยนะคะว่าบอกว่าเธอค่ะภูมิใจในตัวลิซ่ามากๆเลยนะ แล้วก็ยอดวิวบน YouTube นะคะก็ดีมากๆค่ะ ทำลายสถิตินะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านวิวบน YouTube อีกด้วย วิวนั้นต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แน่ๆนะคะ ชัยโยค่ะดีใจกับน้องลิซ่าแล้วก็เท็ดดี้นะคะโปรดิวเซอร์ผู้ยิ่งใหญ่ด้วยนะคะอ่ะผู้ใหญ่ค่ะเขาทั้งรักแล้วก็เอ็นดูน้องลิซ่านะ ดูเธอค่ะภูมิใจไปกับความสำเร็จของน้องมากๆด้วยละค่ะอ่ะแอดก็เลยเอามาอัปเดตแล้วกันนะคะ วันนี้ค่ะมาร่วมฉลองนะคะให้กับถ้วยรางวัลแรกของน้องลิซ่ากันเลยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า